สาวชาวออสเตรเลียท่านหนึ่งการทาครีมกันแดดมาอย่างต่อเนื่องนะครับทาทุกวันมาเรื่อยๆเป็นเวลาถึง 34 ปีปรากฏว่าไปเจอว่าตัวเองเป็นมะเร็งผิวหนังตรงจมูก สวัสดีครับหมอตี๋นะครับหลายคนคงได้ยินข่าวอื้อฉาวหรือประเด็นดราม่าเกี่ยวกับครีมกันแดดในออสเตรเลียมาแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงตัวเนื้อข่าวกันเล็กน้อยรวมถึงประโยชน์ที่เราจะได้รับจากตรงนี้กันนะครับประเด็นที่ทำให้เกิดดราม่าขึ้นมาหรือว่าเป็นที่น่าจับตามองเพราะว่ามันเกิดในออสเตรเลียซึ่งเป็นประเทศที่ประชากรเขาเนี่ยเป็นมะเร็งผิวหนังกันค่อนข้างเยอะเบอร์ต้นๆของโลกเลยนะครับและกฎหมายเรื่องของครีมกันแดดของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะครับหรือมีความ strict มากๆย้อนกลับไปที่ต้นเรื่องกันนิดนึงนะครับมันเกิดจากสาวชาวออสเตรเลียท่านหนึ่งเรียกว่ามีการทาครีมกันแดดมาอย่างต่อเนื่องนะครับถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กถึงความอันตรายของ UV หรือมะเร็งผิวหนังแล้วก็ความสำคัญของการทาครีมกันแดดเขาก็ทามาเรื่อยๆครับทาทุกวันมาเรื่อยๆเป็นเวลาถึง 34 ปีปรากฏว่าไปเจอว่าตัวเองเป็นมะเร็งผิวหนังตรงจมูกนะครับเรื่องมันก็ลามมาเรื่อยๆจนมีหน่วยงานอิสระเข้ามานะครับนำครีมกันแดดเนี่ยจำนวน 20 ตัวเนี่ยไป test ทดสอบปรากฏว่ามีถึง 16 ตัวที่ไม่ได้ค่ามาตรฐานตามที่ระบุไว้และหนึ่งในนั้นนะครับที่ระบุว่าควรจะมีค่า SPF มากกว่า 50 บวกนะครับปรากฏว่า test ไปเนี่ยได้แค่4นะฟังไม่ผิดนะได้แค่4นะครับซึ่งมันก็เป็นที่ตะลึงนะครับว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเรื่องนี้ถามว่าเราได้อะไรนะครับเราก็ในฐานะผู้บริโภคเนี่ยเราได้ประโยชน์เต็มๆนะครับเพราะว่ามันทำให้ผู้ผลิตเขาเนี่ยมีความตื่นตัวนะครับก็ต้องออกมาที่จะ protect ตัวเองโชว์ผลทดสอบทั้งจากตัวเองแล้วก็จากภายนอกเข้ามาให้ผู้บริโภคเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นถามว่าเราต้องทำอะไรกันต่อไปในสถานการณ์แบบนี้นะครับก็คือ 1 มันทำให้เรารู้ว่าเราจะมองแค่ค่า SPF ข้างกล่องเนี่ยไม่ได้อีกต่อไปจำเป็นที่จะต้องเลือกแบรนด์ที่เขากล้าโชว์เปิดเผยนะครับผลการทดสอบว่าเขาได้ค่าเท่าไหร่ยิ่งถ้าแบรนด์ไหนมีผลการทดสอบที่เป็น in vitro และ in vivo นะครับยิ่งดีนะครับ in vitro ก็คือผลทดสอบใน lab นะครับส่วน in vivo คือผลทดสอบในผิวมนุษย์จริงซึ่งถ้ามีทั้งสองค่าก็จะยิ่งเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับผู้บริโภคนะครับอันที่2ก็คือว่าปริมาณการทากันแดดก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่เสมอนะครับอย่างที่เรารู้กันดีนะครับถ้าสมมติว่าทาบริเวณใบหน้านะครับก็คือ2ข้อนิ้วนะครับ2ข้อนิ้วก็คืออาจจะเป็น2ข้อนิ้วแบบเต็มๆข้อเลยนะครับหรือบางคนอาจจะคุ้นชินกับการใช้2นิ้วมือนะครับก็คือบีบ2นิ้วมือนะครับปริมาณใกล้เคียงกันสำหรับใบหน้าหรือถ้าครีมกันแดดไหนที่เป็นน้ำนะครับหรือโลชั่นก็ให้เป็นขนาดเท่ากับเหรียญ10จำนวน2เหรียญอันนี้คือปริมาณที่เพียงพอต่อการป้องกันถ้าวันไหนที่จะต้องมีการโดนน้ำอันนี้แน่นอนครับจะต้องมีการทาซ้ำบางคนก็ทาทุก 2-3 ชั่วโมงเป็นต้นนะครับและข้อที่3นะครับก็คือว่าเราอาจจะไม่สามารถที่จะพึ่งครีมกันแดดอย่างเดียวเพียวๆอีกต่อไปนะครับจำเป็นที่จะต้องมีอย่างอื่นเสริมด้วยนะครับเช่นหมวกร่มนะครับเสื้อแขนยาวเป็นต้นนะครับซึ่งถ้าสมมุติเราทำได้ทั้ง3ข้อนี้ครับเท่านี้เราก็จะห่างไกลจากมะเร็งผิวหนังได้มากแล้วครับ